สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงไอโกะแห่งราชวงศ์ญี่ปุ่น ทรงมีพระชนมายุครบ 23 พรรษาแล้ว เผยทรงงานหนักมากขึ้น ท่ามกลางความไม่แน่ชัดเกี่ยวกับสถานะของพระองค์ ขณะที่มีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลแก้กฎมณเฑียรบาล เพื่อเปิดทางให้สตรีสามารถขึ้นครองราชย์ได้ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 สำนักพระราชวังอิมพีเรียลของญี่ปุ่น เปิดเผยว่าเจ้าหญิงไอโกะ พระราชธิดาองค์เดียวในสมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะ และจักรพรรดินีมาซาโกะ ทรงเจริญพระชนมายุครบ 23 พรรษา เมื่อวันอาทิตย์ โดยที่ผ่านมาทรงรับหน้าที่ปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากขึ้น แม้ว่าบทบาทและสถานะของพระองค์ในอนาคตยังคงเป็นเรื่องไม่แน่นอนอยู่ก็ตาม สำนักพระราชวังเปิดเผยว่าเจ้าหญิงไอโกะได้ทรงร่วมฉลองวันเกิดกับพระบิดาและพระมารดาที่พระราชวังอิมพีเรียลในกรุงโตเกียว โดยมีการเผยแพร่พระฉายาลักษณ์ของพระองค์ รวมถึงภาพหนึ่งที่ทรงประทับยืนอยู่ข้างต้นพลับในสวนของพระราชวัง ส่วนอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่ทรงถือกระดาษทำมือวาชิแบบดั้งเดิมที่ทรงทำขึ้นที่งานเวิร์กช็อประหว่างการเดินทางอย่างเป็นทางการครั้งแรกของพระองค์เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าหญิงไอโกะทรงสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเมื่อต้นปีนี้ และปัจจุบันทรงเข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่ราชการ และร่วมพิธีต่างๆในพระราชวัง ขณะเดียวกันก็ทรงปฏิบัติงานที่สภากาชาด อย่างไรก็ตามกฎมณเฑียรบาลของญี่ปุ่นระบุไว้ว่าพระองค์จะต้องสละฐานันดรและออกจากราชวงศ์หากทรงอภิเษกสมรสกับบุคคลนอกราชวงศ์ ขณะที่ชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่สนับสนุนให้มีการเปลี่ยนแปลงกฎมณเฑียรบาลเพื่อให้เจ้าหญิงไอโกะสามารถขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดินีสืบต่อจากพระบิดา แต่แนวคิดนี้ต้องเผชิญเสียงต่อต้านจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมในพรรครัฐบาลที่ยังคงยืนกรานที่จะให้มีการสืบราชสมบัติเฉพาะผู้ชายเท่านั้น